สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภานะคะ วันนี้ค่ะทุกคนฉันจะมาเปิดกล่องสุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังหลากหลายช่องด้วยกันนะคะ มีประมาณ ห้าหก ช่องกันเลยทีเดียว จะมีช่องอะไรกันบ้างล่ะคะ จะส่งอะไรมาให้เชียร์บ้างก็ไปดูช่องแรกกันเลยค่ะ ช่องแรกนะคะเป็นของช่อง Jasmio Channel นะคะ ก็เป็นช่องของพี่มอสกับพี่เจียนั่นเองพี่มอสหรือเปล่า ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมจะเอาชื่อช่องแล้วก็แบบติดเทปไปอย่างนี้คือไม่ใช่ไม่มีกาวสองหน้านะคะ ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าแบบอยากให้รู้ไงว่าเป็นแบบเป็นของพี่เขาว่าเป็นสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ ในการแกะจะได้ไม่งงว่าเป็นกล่องของช่องไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพี่เขาส่งอะไรมาให้เชียร์นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวนะ คือแล้วแกะยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอให้พี่ลานแกะให้นะคะ ไม่จะแกะไม่ได้กล่องที่พี่มอนพี่เจียส่งมาให้นะคะ ก็คือ เดี๋ยวนะ ปืนฉีดน้ำค่ะ อาจจะใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วหรือเปล่า
เอาไว้เล่นล่วงหน้า
ใช่โอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะถือว่าเป็นของขวัญล่วงหน้าที่ ตะมุตะมิมากเลยดูสิทุกคน เอาไว้สงกรานต์นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ มีอีก หลายอย่างเลยค่ะทุกคน อ่าหุย นี่นะคะเป็นพวกพี่เขาส่งมาประมาณเกือบเดือนแล้วค่ะ
เกือบเดือน
อันนี้พี่เขาอาจจะส่งก่อนมันคิดว่าด้วยซ้ำนะคะโหเสียดายฉันไม่ได้ใส่ ชาระ
เจ็ดเด้อ
อิวมิดอิโลเวริคิดมัดอะไรหลายอย่างเลย อันนี้อะไรอ่ะ อ้าคืออะไรอ่ะอุ้ยชุดตำรว
เจ็ด
จ อืม
นี่มาในเซตเดียวกันอีกแล้ว
ไอ ที่จะจิ้มอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนพี่เขาให้โห
ใช่
ส่งไว้เยอะมาก โอ้โหมาอีกแล้วซินนี่หัวเจี้ยเหรอซินนี่หวนใช่ คืออะไรอะดูทรงเหมือนจะเป็นชุดคอสเพลย์สองชุดนะคะ แล้วก็มี <laughs> สลามนะคะ
อะไร ไม่น้องเชียร์น้องเชียร์จำวีรกรรม
โอ้
อะไรอ่ะ
อุ๊ยตกใจเลย เอ้ยอุ้ยของจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ของปลอมของปลอมเป็นท่อ พี วี ซี
มีอีกโหเฮ้ยเอาจริงนะพี่เขาคุมตีเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อนี่มันอยู่ในเซตนี่ไง
ใช่เซตตำรวจถ้าเกิดล็อกไปแล้วมันจะเอาออกได้ไหมพี่นัน
ลองดิน้องเชียร์
มาลองอะไรพี่เขาต้องมีกุญแจให้สิ
<laughs> มันน่าจะมีกุญแจอยู่ ดมกะปิรอแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นันจริงจัง
ไม่มีจริง
เอ้ยทำยังไงอะ
ไม่มีกะปิไอ้ไม่ใช่ไม่มีกะปิไม่มีอ่ะ
มีที่อ๋อมีที่อ๋อ
อ๋อ
โอ้ย
ดมกะปิทำใจ
มีกะปิด้วยเหรอ
ไม่มี
ใช่หรือเปล่าอือหือกะปิของแท้ด้วย
หอมฉุย
โห นี่นะคะทุกคน โหโคตรเท่ยูสิ มีอีกเยอะเลยนะคะนี่ นี่ขนาดแค่ช่องเดียวอันนี้เป็น
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
ผ้าพันคอลูกเสือ
เผื่อน้องเชียร์เข้าค่ายเผื่อน้องเชียร์จะเข้าค่ายไง
อันนี้เป็น
ดินสอพองสี
ที่สองสีเรืองแสงด้วยแล้วก็มีอีกนะคะโอ้
ใช่
ขนมโกสามอันเลย
เผื่อน้องเชียร์หิวไง
ลูกโป่งยักษ์ แล้วก็
ลูกดอก
ฮะลูกดอกทำไมไม่มีเข็มอ๋อมันเป็นแม่เหล็กเหรอ
มันเป็นแม่เหล็ก ใช่
นาฬิกา
เชดเอาอันนี้กล่องมีของขวัญ
ชาแนล ชาแนลนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาจัสมินไฟเบอรี่นะคะน่าจะเป็นกินเหมือนแบบ
ผลไม้
กูต้าหรือเปล่า
ผลไม้รวมด้วยไม่ใช่
อะไรอย่างนั้นน่ะดิฉันจะเก็บไว้กินนะคะพี่เขามีให้สั่งซื้อหน้าอะไรสามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่นี่เลยนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็เหลืองอร่ามเลยนะคะทุกคน ผมรู้สึก รวยขึ้นมาทันทีเลยและอันนี้ก็คือสิ่งสุดท้ายของพี่มอสกับพี่เจียนะคะที่ส่งมาให้
ใช่ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ไหม
โอ้โห น้ำปลาก็ต้องขอบคุณพี่เจียกับพี่มอสมากๆค่ะที่ส่งของขวัญหลากหลายนี้มาให้หนูนะคะทั้งผลิตภัณฑ์อะไรเยอะอ่ะมึงสุดๆอย่าพูดเลยเนี่ยขอฝากช่อง Jasmio Channel ไว้ ก็ฝากไปกดติดตามพวกพี่เขาด้วยนะกล่องยูทูบเบอร์ท่านที่สองก็คือมาจากช่อง Ozreal Man นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ากล่องข้างในมีอะไรบ้าง ตึง ตึง คืออะไรกันนี้อู้อุ้ยดูขลังจังเลยน่าจะเป็น
อันนี้เป็นถุง
ถุงสำหรับใส่นะ
เชียร์ดูสวยมากน้องเชียร์
ฮ่า
เชฟ
ฮ่าโอ้
นี่เป็นลายโจ๊กเกอร์
ตัดโจ๊กเกอร์ซะด้วยไอ้โคตรเท
เชีย่ร์ สวยมาก
แล้วก็มีแมสมาด้วยนี่นะคะ ใส่ถูกด้านไหมเนี่ย <laughs> ใส่ไงอะ
ไอ้นี่มันเป็นแมสที่ <laughs> ถึงขนาดจะผูกคอตายเลยอ่ะ
นี่ หรือเปล่า
นี่แล้วก็ใส่กับเสื้อตัวนี้
นี่นะคะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่ๆช่อง Ozreal Man มากเลยนะคะที่ส่งเสื้อแบรนด์นี้มาให้สวยมากๆเลยใครอยากสั่งซื้อก็สามารถไปสั่งได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ขอฝากช่อง Ozreal Man มาให้ทุกคนไปติดตามกันด้วยนะคะช่องต่อไปนะคะเป็นช่อง Joe Channel เป็นช่องเกี่ยวกับการกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูจากโปรไฟล์ช่องแล้วก็คือกำลังกินอยู่เลยนะคะ
ไม่เชื่อว่าในกล่องนี้คืออะไร
<coughs> ไม่รู้กล่องพี่ๆทุกคนจะคาดไม่ถึงจริงๆเดี๋ยวก็จะมีน้ำมันพายมี
โดยเฉพาะพี่ มีน้ำปลา
<coughs> จะดีก็คือ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ
ไม่ใช่ปิดตาไม่ใช่ปิดตา
แทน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 
เชฟ เฮ้ยไม่ใช่ แบรนด์เดียวกันแบรนด์เดียวกันหยิบมาเชฟหยิบมา
เฮ้ย ไอ้เชี่ย
แบรนด์เดียวกัน
หมุนหนุนประจำอะไอ้จะได้เปลี่ยนของใหม่แล้วนะคะสารไหมไทยใหม่อี
เชฟ
แล้วก็มีผ้าขาวม้าด้วยนะคะใช่หรือเปล่า
ใช่ผ้าของ
โอ้มีเสื้อจากช่องพี่เขาด้วยเออเอ้ยไม่ใช่ กินเที่ยวฮาเฮ
นี่ฮะเนี่ยเสื้อเสื้อช่องพี่เขายุคเก่า
อ๋ออ๋ออ๋อใช่เหรอโอ้จริงเหรอ
ใช่ ใช่
By Love My Channel ยายสินกินแซ่บ <laughs> สองพันสิบแปดอันนี้
แปดโอ้หกปี
เป็นเสื้อยุคเก่าของเขาหรือเปล่าแบบว่าเหมือน
ห้าปี
ซับแรกๆอะไรเงี้ยที่พี่เขาทำเสื้อออกมาโห
ถ้าได้เป็น ช่วงเริ่มต้นทำ สมัยก่อน
นี่นะคะ อู้ โหเกือบมองไม่เห็น ว้า เห็นหรือเปล่านี่นะคะเป็นนางกวักค่ะทุกคน
ลูกค้ากวักเงินกวักทอง
กวัก กวัก subscribe
ใช่กวักคนติดตาม
อะไรอย่างนั้นนะคะต้องขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวจะเอาไว้บนหิ้งให้พ่อดูแลนะคะ
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับในกล่อง
ใช่นี่ อันนี้เอาไว้พ่ออันนี้จะดอนเองแล้วก็อันเก่าอยู่ไหน
อันเก่าอยู่อยู่นี่อันนี้ทิ้ง
อันนี้ทิ้งค่ะและก็มาถึงช่อง ดี เจ Dreamer หรือว่าพี่ดีมของเรานั่นเองนะคะเรามาดูกันเลยว่าเขาส่งอะไรมาให้ทุกคนโปโลคือหนักมาก อาจจะเป็น
ระเบิดเหมือน
อุ้ยหนักแต่ไม่ได้ถึงกับหนักแต่หน่วงๆดูจากพี่ดีมแล้วเขาอาจจะเป็นคนเกวนๆฮาๆนะคะอะไรอะนึกไม่ออกเหมือนกันเนี่ยขนมอ่ะเปล่า โอ้ อะ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะสังฆทานเหรอ พี่ดี จริงปะเนี่ยอืม
พร้อมบทสวด
พอบทสวด
นี่
มีบทสวดซะด้วยโอ้โห อีมายังมายังพันเต วิสุกวิสุกละคดาถายะเออก็ต้องกล่าวอนุโมทนาบุญกับพี่ดีมด้วยนะคะ
เดี๋ยวเชียร์ก็จะบวชแล้ว
ดีไม่มีสมองมาได้ แล้วก็ขอฝากช่อง ดี เจ Dreamer ไว้นะที่นี้ด้วยนะคะทุกคนสามารถแบบไปกดติดตามกันได้เนาะแล้วก็มาถึงกล่องของพี่ๆ online station นะคะของค่าย โอ เอส นั่นเองที่เชียร์อยู่ตอนนี้นะคะ อ๋ออ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนี่นะคะ อะไรอ่ะพี่รันแกะให้ก่อนอันเนี้ยปิ่นโตอุ้ยน่ารักมากอ่ะ
อุ้ยข้างในมีของ
โอ้
ข้างในมีของ
สีพาสเทลซะด้วย เดี๋ยวเอาไว้ไปโรงเรียน <laughs> ห่อแบบไปอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวมันแกะยังไงอ่ะไม่เคยใช้
แล้วก็มีจานข้าว
อู้ ลูกอมนะคะ อือหือทุกคนคะ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ก็คือไม่ใช่ติดเอาไว้ตรงนี้แต่ว่ามัน
มันหล่น
หล่นลงไปอ่ะตั้งแต่ช่องพี่ดีมนะคะเสียงมันก็จะกูกูกะกักนิดหน่อย
ต้องขออภัยด้วยครับ
ต้องขออภัยด้วยค่ะเพราะว่าไม่ใช่กับพี่อันก็ไม่ทันเห็นเหมือนกันแบบว่าแกะกล่องเพลินนะคะพี่โอเอเขาก็ให้นี้มาค่ะเป็นขนมนะคะเป็นของข้างในอันนี้น่ากินอ่ะเออใช่แกะกินเลยพี่ละอันไปสองสามลูกแล้วค่ะแล้วก็มาถึงช่องยูทูบเบอร์ช่องที่หกนะคะช่องสุดท้ายก็คือช่องของพี่ดาวนั่นเองนะคะชื่อช่องว่าช่องดาวดาวนะคะกล่องคือใหญ่มาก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 วันที่ของมาส่งนะคะมาตั้งไว้หน้าบ้านคือแบบตกใจมากอะมันใหญ่แบบอยู่ประมาณนี้ของเชลเลยอะถ้าเกิดเอาไว้แบบแนวตั้งอะนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ดาวเขาส่งอะไรมาให้นะคะมัน
เสร็จแล้วครับ
อะ
หลับหลับตาหลับตาหลับตานะ อ่ะ เอ้ยไม่กลัวด้วย เอ๊ะ
อาชา ของจริงมีกุญแจรถด้วย
นะครับยังไม่เสร็จ
ไหน
เจ็ด
เฮ้ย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 เดี๋ยวเรามาดูระบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปจับ
setting ในเครื่องยนต์นี้กันเลยนะคะ
โหล safety
setting อันนี้คืออะไร โอ้ ปิดปิดยังไงเนี่ยปิดปิดปิดยังไงอ่ะ
I am a wee ballory man, a rattling roving nine.
อ๋อมันเป็นขยับเคลื่อนๆอย่างนี้ เป็น <laughs> เอาให้ channel ขับนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะ ขอฝากช่องพี่ดาวนะคะชื่อช่องว่าดาวดาวนะคะฝากทุกคนไปกดติดตามกันด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับรถคันนี้นะคะและสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยค่ะที่ส่งกล่องสุ่มมาให้หนูทำคลิปมันเดิมในวันเออคลิปในวันนี้ฝากไปกดติดตามช่องพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ นี่เลย ช่องแบบ แล้วก็ขอฝาก TikTok นิเชียไว้นะที่นี่ด้วยนะคะฝากทุกคนไปกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็สามารถเมนมาได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย